สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปได้สักระยะ อ่า ก็ถ้าใครติดตามดูข่าวนะครับ ก็จะรู้ว่าผมติดล็อกดาวน์อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ ก็สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนะครับ เอ่อกฎการล็อกดาวน์ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ ยังออกนอกบ้านได้ในรัศมี ห้า กิโลนะครับ ก็ออกมาขับรถเล่นอะไรอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงนะครับ เรื่องที่ผมโดนถามมาค่อนข้างบ่อย เรื่องเกี่ยวกับว่า เราจะหลบทรายหินกรวดหรือว่าคราบลื่นบนถนนเนี่ย โดยเฉพาะในโค้งเนี่ยยังไงนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือว่าเราต้องมองเห็นก่อน อ่า มองเห็นแล้วเราก็หลบ อืม ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราหลบไม่ได้ เราวิ่งทับเราลื่นเนี่ย เราจะแก้ไขยังไง อ่า มันก็ไม่ยาก เราก็ไม่ต้องเอียงมากไง อืม ไม่เอียงมากเนี่ย ก็ยังไง เราก็ใช้ท่า ท่าการขับเข้ามาช่วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเอียงรถมาก ก็คือเราใช้ body positioning นะครับ ใช้การ lean in นะครับ อ่า ลดการเอียงของหน้ายางให้น้อยลงนะครับ พอเราเอียงน้อยเนี่ย เราเราลื่นเนี่ย เราจับรถตั้งมันง่ายขึ้น อ่า โอเคเนาะ อันนี้คือคำตอบคร่าวๆ ทีนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงเรื่องรายละเอียดละ อืม เราทำยังไงเราถึงจะมองเห็น เราถึงจะมองทันนะครับ เราก็ต้องเว้นว่าระยะว่างระหว่างเรากับรถคันข้างหน้าว่ามันมีระยะพอที่เราจะเห็นอะไรที่มันลอดใต้ท้องรถมาไหม อ่า เนี่ย เขาเบรกเราเบรกทันไหม อ่า แล้วโดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งเนี่ย คุณนึกออกป่ะเวลาเรา เราเข้าโค้งเนี่ยมันมีแรงเหวี่ยงใช่ปะ พวกคราบลื่นคราบอะไรที่มันร่วงมาจากรถเนี่ย มันจะ มันจะร่วงตามแรงเหวี่ยง โค้งซ้ายเนี่ย มันก็จะไปร่วงทางไหน ทางขวา นึกออกปะ อ่า โค้งขวามันก็จะไป มันก็จะไปร่วงทางซ้าย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควร จะวิ่งตามรอย รอยล้อรถยนต์นะครับ จะปลอดภัยมากกว่านะครับ แล้วก็เว้นระยะ ระหว่างเรากับรถคันข้างหน้าเยอะๆ ไม่จำเป็นจะต้องชิด ถ้าชิดเนี่ยเรามองไม่เห็นอะไรข้างหน้าเลย เดี๋ยวผมจะไปชิดๆนะ เนี่ย ยิ่งชิดมุมมองเราจะยิ่งแคบ เราจะมองอะไรไม่เห็นเลย เราจะหลบอะไรไม่ทันนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดรถคันข้างหน้าเบรกกระทันหันเรียบร้อยชนตูดนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักคร่าวๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่อง เอียงละ ได้พูดถึงเรื่องเอียงละใช่ใช่ใช่เอียง สมมติเข้าโค้งเนี่ย เรา มีความเชื่อว่าไงคนส่วนมากจะเชื่อว่าเข้าโค้งเนี่ยมันต้องเอียงให้สุดนะครับต้องแบนให้หมดขอบ ซึ่งมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะความเชื่อที่ผิดนะครับ โดยเฉพาะเอาขอบยางมาขิงกันเนี่ยจากการขับบนถนนเอ้ยหมดขอบว่ะ หมดขอบจากการเข้าโค้ง มันเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับเพราะว่าเราเข้าโค้งเนี่ยผมพูดจริงถ้าเกิดเรามองแล้วเนี่ย ว่าตรงไหนเราวิ่งแล้วมันไม่อันตรายตรงไหนเราวิ่งแล้วมัน มันไม่ลื่น จะเห็นว่าลายมันไม่เป๊ะหรอกเรายิงเข้าเอเปกไม่ได้เราวิ่งตามรอยล้อรถยนต์อย่างเงี้ย มัน มันแบนได้ไม่เยอะหรอกอืมบวกกับการที่เราใช้ body positioning ด้วยเนี่ย บวกกับความเร็วที่เราต้องเว้นระยะห่างจากรถยนต์ด้วยเนี่ย มันทำให้เราแบนได้ไม่เยอะหรอกไอการไปฝืนแบนให้หมดขอบยางเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ ซึ่ง อ่ามันทำให้เรา มีหลายคนเนี่ยที่ต้องสังเวยชีวิตกับความเชื่อแบบนี้มาแล้วเยอะแยะเลยนะครับ บนถนนสาธารณะเนี่ยเราวิ่งในพื้นที่ที่ปลอดภัยเนี่ย ยังไงมันก็เอียงเยอะไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วเราเหลือหน้ายางไว้เยอะๆเนี่ยด้วยการจัดท่าเนี่ย เวลาเราลื่นนึกออกปะเราเอียงมากๆเราลื่นเราจับรถตั้งยากเพราะว่าเราเอียงเยอะนึกออกปะ ถ้าเกิดเราเอียงน้อยเราลื่นอะไรเนี่ยเราจับรถตั้งง่ายอ่าเพราะเราเอียงไม่เยอะ มันปลอดภัยกว่า ผมพูดเลยเราขับ ไปเนี่ยบางทีเรามองได้ไม่หมดเพราะเราเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับบางทีเราขับเร็วมากเราอาจจะพลาด มองอะไรต่างๆเงี้ย ซึ่งมันมีโอกาสพลาดกันได้เราต้อง save ตัวเองเราต้องเหลือ safety ให้ตัวเอง เหลือปัจจัยที่จะทำให้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ไม่ใช่แบบแบนจนหมดแล้วพอพลาดแล้วก็พลาดเลยพับไปเลยจบนะครับมันมันไม่ดีนะครับ แล้วก็อยากจะพูดถึงว่าถ้าเกิดใครมาขิงหรือใครมาแนะนำเราเฮ้ยต้องแบนให้หมดขอบสิ ผมพูดจริงนะบางคนขับมาสิบยี่สิบปี ก็ขับแบบผิดๆอ่ะนึกออกปะโดยที่ไม่มีการศึกษาโดยที่ไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ การหาความรู้เพิ่มเติมขับยังไงก็ขับอย่างนั้นสิบปีก่อนขับยังไงสิบปีต่อมาก็ขับเหมือนเดิม นะครับมันแค่โชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิต เนาะ อ่า นี่ผมพูดจริงๆเลยนะครับมีหลายคนนะครับโดยเฉพาะน้องๆรุ่นใหม่เนี่ย เขาศึกษาเขาฝึกหัดเขาโดนปั้นมานะครับซ้อมหนักเลยศึกษาอย่างหนักถี่ถ้วนนะครับรู้ลึกกว่าผมขับเก่งกว่าผมมีเยอะแยะนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าคนที่เข้าวงการมาก่อนขับมาก่อนเรา แล้วเขาพูดอะไรเราก็ต้องเชื่อเขาหมดไม่ใช่ความจริงครับ เราต้อง พูดไงดีอะ รู้แจ้งให้ได้ด้วยด้วยหลักของวิทยาศาสตร์อะ เออด้วยหลักของความเป็นจริงอะไม่ใช่ว่าเชื่อก็เชื่อฝังหัวมาอย่างนั้นเลยนะครับ เออ โดยเฉพาะไอ้เรื่องการหมดขอบยางเนี่ยแม้แต่ในสนามเนี่ยเรามาดูขี้ยางเรามาดูยางเนี่ยเราไม่ได้มาดูว่าหมดขอบหรือเปล่านะเรามาดูว่า เฮ้ย ลมยางมันเป็นยังไงเออช่วงล่างมันเป็นยังไง นึกออกปะ เออ ยางเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรขี้ยางมันมี leading edge ใช่ไหมมันมีแบบ back edge อะไรเงี้ยคือแบบ มันบอกได้ว่าช่วงล่างเราเซตเป็นยังไงมันคืนตัวเร็วไปหรือเปล่าหรือว่ามันคืนตัวช้าไปอะไรเงี้ยเราเปิดคันเร่งที่ส่วนไหนของยางแล้วเราบอกได้หมดแต่เราไม่ไปดูว่าเราถึงขอบยางหรือเปล่า อ่า ซึ่งมันเป็นอย่างนี้ไม่มีใครดูเลยว่าถึงขอบยางหรือเปล่า นะครับมันไม่สำคัญเลยถ้าเวลาต่อรอบคุณดีขอบยางถึงหรือเปล่าไม่มีใครสนอ่านี่พูดจริงๆ อย่าง อ่าการเข้าโค้งเนี้ยเราก็ใช้ body positioning เราเอนตัวเข้าไปอันนี้เป็น lean lean in คุณจะเห็นว่ารถผมเนี่ยตั้งเดเลยแต่รถมันวิ่งเข้าโค้งนะ ไม่จำเป็นจะต้อง เอียงให้หมดขอบอะนึกออกอะมันมันไม่จำเป็นเลยนะครับ อืม ก็ เรามาสรุปกันอย่างง่ายๆมีอะไรบ้างคือเราก็ต้องมองให้เห็นก่อนจะมองเห็นทำได้ยังไง ก็คือมองทั่วๆเร็วไปมองไม่ทันลดความเร็วลงยกคันเร่งนะครับอ่ามองให้ทั่วนะครับเว้นระยะวะระยะว่างระหว่างเรากับรถคันข้างหน้าบางทีเนี่ยเราชิดเกินไปอะไรลอดใต้ท้องรถลงมาเนี่ยเราเราหลบไม่ได้นะครับ แล้วเราก็สังเกตภูมิประเทศว่าเอ้ย พวกคราบหินดินทรายน้ำมันเนี่ย ทางตรงมันจะหยดมันจะร่วงอยู่ตรงกลางทางโค้งมันจะร่วงตามแรงเหวี่ยงก็คืออยู่ด้านนอกของโค้งเราก็หลบ safe ที่สุดคืออะไรคือวิ่งตามรอยยางรถยนต์นะครับมัน ลายมันจะไม่ได้ไม่เป็นไรจะยิงเข้าเป็กไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับมันคือถนนสาธารณะไม่ใช่สนามแข่งนะครับ เออขอให้จำตรงนี้ไว้นะครับ เออแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยเราต้องแบนให้ได้หมดหน้ายางไม่จำเป็นเลยนะครับ ใครจะขิงช่างมันใครรีบปล่อยมันไปก่อน เพราะว่าอะไร เราเจ็บ มันช่วยเรามันช่วยเราไหมอ่ะ มันมันมันแบ่งความเจ็บเราไหมเราจ่ายค่าซ่อมรถมันช่วยเราจ่ายไหม ไม่มีคนขิงไม่เคยมาช่วยเราตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นปล่อยมันไปเลย ไม่ต้องสนใจนะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะหลบสิ่งต่างๆพวกนี้ได้เนี่ย เอาจริงๆนะหนึ่งมองให้ทันมองให้เห็นเร็วเกินไปก็ลดความเร็วลงมองไม่ทันก็ลดความเร็วลงนะครับผมบอกเสมอว่าไปเร็วเท่าที่เรามองเห็นไปเร็วเท่าที่เราเบรกทันนะครับ อ่าอันนี้คือปัจจัยหลักๆเลยถ้า เราพลาดตรงจุดมองมองไปแล้วเนี่ย มันจะเหลืออะไร มันจะเหลือขอบยางให้เรา save ตัวเอง ถ้าเกิดเราเอียงมาก ก็หมดโอกาส save มากขึ้น ถ้าเกิดเราเอียงน้อยเราก็มีโอกาส save มากขึ้น ถูกไหมเอียงมากจับรถตั้งยาก เอียงน้อยจับรถตั้งง่าย แค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากมายนะครับ จริงๆมันเป็นคำถามที่ คำตอบสั้น แต่อธิบายยาวนะครับ เนาะ ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะเอาคำถามนะครับ ที่ผมได้รับบ่อยๆ มามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าทำไมผมถึงต้องตอบแบบนี้นะครับ อ่าซึ่ง พูดไงดี มันอยู่ที่การมองเห็นล้วนๆอ่ะ การขับมอเตอร์ไซค์นะครับ หลักๆเลยคุณต้องมองเห็นทางที่คุณจะไปก่อน อ่า วางลายนะครับ ว่าเราจะไปตรงไหน มันไม่จำเป็นจะต้องเป็น racing line นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลายที่ยิงเข้า apex นะครับ มันควรจะเป็นลายที่คุณขับแล้วคุณไม่ฝืนตัวเอง คุณขับแล้วคุณไม่เอาตัวเองเข้าไปสู่อันตราย บนถนนนะครับ นี่คือบนถนน คุณต้องแยกระหว่างการขับบนถนนกับสนามออกกัน ออกจากกันเลยโดยสิ้นเชิงนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อืม ในสนามเนี่ย มันเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมไปขับในสนาม ผมก็ต้องปรับ mindset ให้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขับบนถนนผมก็ต้องปรับ mindset เป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดผมเอา mindset ของการขับบนสนามมาขับในถนน เป็นไง แหก คุณดูดิ มัน มีแต่รอยที่ถนนไม่เท่ากัน มีรอยน้ำมัน มีรอยลื่น เยอะแยะตะแปะไก่เต็มไปหมด มีทรายนะครับ เออมันมันไม่เหมือนกันนะครับ บนบนถนนกับสนามนี่สนามคือยังไงมันก็ไม่ลื่นนะครับ ยกเว้นว่าฝนตก นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังเนาะ ถ้ายังไงมีคำถามมีอะไรอยากจะถามก็ถามไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เขาไปถามใน Facebook ก็ได้แชทถามนะครับ แล้วผมก็จะเอามาเขียนตอบนะครับ หรือเอามาทำคลิปถ้าเกิดผมมีโอกาสนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ